โอเคครับผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้มาดูกัน กับ Wildlands กันต่อนะ ว่าเราจะไปเล่น mission ไหน น่าจะเป็น side mission ต่อไปอะนะ ตั้งใจไว้ว่าจะเล่น side mission ของตรงนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวดูกันว่า มันมี side mission ที่เรา สามารถเล่น โอเค นี่ไง side mission นี้แหละ เนี่ย diversion นี่แหละ เดี๋ยวดูกัน diversion diversion แต่ว่าเรา ที่สำคัญคือตอนนี้รถกูอยู่ไหนอะ เมื่อกี้ fail ไปรอบหนึ่งแล้วอะแต่ว่าเราไม่มี mission เราไม่มีรถ โอ้โห ไม่มีรถแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยตั้ง 1.4 กิโล ตายห่าแล้วโถเอ้ย อยากได้รถสักคันน่ะแม่งเอ้ย อยากได้รถสักคันนะ มีไหมอ่ะ ไม่มีรถเลยเหรอ ไม่มีรถก็ต้องวิ่งอะดิ ไปไปเราวิ่งไปก็ได้ครับ คือเราต้องไป trigger alarm อะไรสักอย่างตรงนี้นะ1 กิโลเนี่ย เอาวิ่งก็ วิ่ง
Okay, we're heads up, hostiles in the area.
ช่างมันก่อนวิ่งก็วิ่ง วิ่งก็เหนื่อย เหนื่อยก็จ็อก วิ่งช้าๆ แล้วก็วิ่งกันต่อครับ มันดู stamina ตรงไหนวะ
All right, we're good.
ใช่สิ we are good อยู่แล้วละมึง อีก800 เมตร เราต้องทำให้ได้ เราต้องไปให้ถึงครับผม เราต้องไปให้ถึงนะ อีกนิดนึง เราขโมยรถตรงนี้ก็ได้วะ อ้าว ถึงแล้ว เราขโมยรถตรงนี้ก็ได้ ได้ไหม ได้ ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่มีรถให้ขโมย อ่ะ มาอีกคันหนึ่งแล้ว มา มีรถให้ขโมย ก็ขโมยซะ นะครับ
I'm sorry about this, brother, but I gotta have the car.
ขอบคุณ ครับ
Out. Let's go.
Go on, I'll be right with you.
เออ ไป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  รถอยู่ตรงนี้ ไป ขโมยรถเกิดเหมือน GTA ก็ง่ายดีนะ ไปมันเร็วขึ้นหน่อยนึง ไปดูดิว่า mission นี้มันจะยากง่ายขนาดไหน เมื่อกี้แม่งแบบไม่ทันอ่ะ นิดเดียวเองอีกแบบไม่กี่วิก็จะถึงแล้วอ่ะ อ่ะ ไป นี่ไงถึงแล้ว เท่าที่รู้ตรงนี้ไม่น่า มีพวกศัตรูนะ น่าจะมีรถคันหนึ่งด้วยซ้ำนี่ไง อ่ะ โดดไปก่อน นะครับ แล้วก็เราก็วิ่งมาก่อนแป๊บนึง ไม่ต้องรอ คือจริงๆ เราไม่ต้องรอให้พวกเพื่อนเพื่อนเรา ขึ้นรถหรอก หนี แม่งเลย
Let's find this antenna's pair fast.
เนี่ยไปคันนี้ดีกว่า ไป เอาคันนี้ไป เลย
Clear out. I'll meet you there.
เออรู้แล้ว อันนี้คันนี้น่าจะง่ายกว่ามั้ง เพราะคันนี้มันคันเล็กอะนะ โอ้ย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 ขรุขระจ้างขรุขระขรุขระมากขรุขระมากโอ้โห โอ้โห
Fucking hell!
สุดๆโอ้ยไอ้ควายเอ้ยตายห่าแล้ว
Keep going. We must have used up half our time by now.
โธ่ เอ้ ย เสียเวลา เสียเวลามาก
Charlie, get the dirt headed our way.
ไม่น่าทันละไม่น่าทัน redeploy แล้วกัน redeploy หน่อยดีกว่า ไม่น่าทัน ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่น่าทัน อ่ะเอาใหม่ คือไปถูกทางแล้วแหละแต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงพอดีทางมันขรุขระนะ ทางมันขรุขระ โห มันไม่ทันอ่ะคือ30วิคือ1 นาทีต้องไป1 กิโลเนี่ย เฮ้ยมันต้องใช้เวลานิดนึง แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนตอนนี้ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะขโมยรถแถวนี้ก่อนก็ได้ มีรถให้ไม่มีรถนี่มีมอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์ให้ขโมย พอดีเลยดีมาก อ้าวเฮ้ย ไม่เอาดิ
Back it up. They're gonna see you.
ช่างแม่งเออยิงก็ยิงมาไม่สนใจแล้ว500 เมตรกูไปก่อนดีกว่าแม่ง แล้วผมคิดว่ามอเตอร์ไซค์นะน่าจะ work สำหรับ mission นี้นะ ไปมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์อะ work สุดกูว่าแล้ว มันจะเร็วขึ้นนะ deactivate ให้เรียบร้อยก่อนอ่ะ โอเคไปดู นะครับ อ่ะ deactivate แล้วแล้วก็รีบไปตอนนี้รีบรีบเลย1 นาที
Get the next antenna.
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้วไปเลยไปเลยตอนนี้แหละมึงไปคนอื่นไปก็
Hustle.
ช่าง
Then we'll meet you.
คนอื่นไม่อยู่ก็ช่างแม่งก่อนไปตรงนี้แหละเอา เจอหินเจออะไรโขดหินเฉิดอะไรนี่คือเดินไปนี่ work สุดแล้วตอนเนี้ย เออต้องงี้ดิ เร็วๆเลย มันต้องนี่ mission นี้มันต้อง มีนี่มันต้องมี โอเค mission นี้มันต้องมีมอเตอร์ไซค์ไม่งั้นไม่ได้ นี่มันต้องมีมอเตอร์ไซค์อย่างนี้มันถึงจะ work อีกครึ่งนาทีต้องไปให้ได้ยังไงก็ต้องไปให้ถึง แต่ตอนนี้คือจะไปถึงแล้วยังไงต่อ ไป ไปไปไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆอีกเฮ้ย14 14 วิ14 ไปก่อน
Get back before they make you.
ไปไปเร็วๆเร็วๆได้ไหม ได้เว้ยโอ้โห
Cutting those cartel comms ought to give the rebels some more balls.
โอ้โห สุดยอด เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้ดิ หนีก่อนหนีก่อน อ่ะ หนีก่อน เราหนีไปแล้วก็ค่อยยิง นะครับ โอ้โห mission ผ่านแล้ว ไม่ได้ง่ายอ่ะ มึงจะอะไรนักหนา โอ้โห อย่าพึ่งดิยังไม่พร้อมหนีก่อน เดี๋ยวค่อยมาตั้งหลักมายิงมันที่หลังหนีก่อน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  หนีก่อน ต้องหนีอย่างนี้ โอเค ต้องอย่างนี้สิครับ มันเห็นกูไหมโอ้โหมันเห็นกูด้วยเหรอเนี่ย มันเห็นกูด้วยเหรอ โอเค จบ mission นี้แล้วนะจบ side mission แล้วได้ของมาแล้ว แต่ว่าไอ้พวกนี้แม่งยังไม่จบเว้ยเฮ้ย
Man down.
มันยังไม่ถึงอ่ะ ถึงไหม
Just stay down, I'll be right there.
มันยิงไม่ถึง
Man down, man down.
ถึงไหม
God damn.
โอ้โอ ตายละ ดีมาก
Hang on, I'm coming.
โอ้โห ใครอีก หมดหรือยัง หมดแล้ว
Llegando refuerzos. Eliminen a esa gente de inmediato.
อะไรของมัน เสร็จแล้วตรงเนี้ยเสร็จแล้วล่ะไม่มีอะไรละแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะเนี่ย แหม โอ้โห deactivate alarm ซะ สุดๆจริงๆ เอากูเหนื่อยเลยแม่ง เอากูเหนื่อยเลย
Nada que reportar por el momento. Continuamos con la búsqueda de los enemigos. A todas las unidades, comiencen el ataque. Salgan del servicio.
นี่ไง ยิง มีใหม่ไหม อะไรมาอีก มาอีกแล้วมาอีกก็ยิงดิ
Spotting another tango. Just spotted one with submachine guns.
โอ้โหเฮ้ย
Grenade! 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 Watch out!
มันจะเจออะไรอีกเนี่ย
Acabamos de enviar tropas adicionales justo ahora.
หนีก่อนหนีไหม
Down, get down, chopper.
หนีก่อนหนีก่อน
Man down. Just hold on to your shit. Man down.
หนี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 ก่อน หนีไป หนีหนีให้เต็มตีหนีให้เต็มที่เลยตอนนี้ หนีแล้วก็จบวิดีโอ อ้าว วิดีโอพังโอ้โห
We got a man down.
ยิงยิงยิงให้หมด
Apache's got you targeted. Get the fuck down.
I got you, man. Just hang tight. I'm heading your way.
โอ้โห
Fucking Apache's about to fire. Get down.
Chopper, hit the dirt.
เอายิงอีก ยิง ปึ๊บ
Apache's got you tagged. It's about to fire.
อ้าวรู้แล้ว แม่งไม่โดน เรียบร้อย โอ้โหเฮลิคอปเตอร์หมดไปหนึ่งครับ ต้องงี้เลย <laughs> จบไหมจบไหมมึงจะจบไหม ไม่จบกูจบนะ <laughs> กูเหนื่อยไม่จบนะ จบไทยเลยนะหนาหมด mission ไป แล้ว
Por llegar los refuerzos. Eliminen a esa gente de inmediato. El reporte indica que no hay signos del enemigo.
ใครอีกอะ
Los rebeldes se retiraron.
มีใครอีกมีใครอีก ใครอีก หมดหรือยังหมดนะหมดนะขอนะ หมดนะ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 ขอเลยหมดละหมดเถอะหมดเถอะขอร้อง หมดละหมดเถอะหมดเถอะหมดเถอะ เหนื่อยละหมดละ โอเค โอ้ยมันมากันเยอะจังมากันเยอะจัง มาจะมาก็มาสิ
A todas las unidades, comiencen el ataque.
ยังไม่ตายอีกเหรอ
Fuerzas hostiles se enfrentan a nuestras unidades a unos cuantos kilómetros de aquí.
อ่ะไงอีกอะ
Shitballs.
อะไรอีกอะ แม่งจะมายิงไม่โดนวะ
Man down.
โอ้ย มัน ใครอีกอะ ยังไม่โดนอีกเหรอไอตัวนี้ยากจังตายยากจัง อ้าวเฮ้ยกระสุนหมดเหรอ
You're gonna be alright, you hear me? I'm on the way.
Find some fucking cover.
กระสุน โอ้โหทำไมมาเยอะจังมาเป็นกองทัพเลยชิบหายแล้ว โอ้ตาย มาเป็นกองทัพเลยอะ รีบมารีบมารีบมาช่วยกูหน่อยรีบมาช่วยกูหน่อย มันมาได้ไหมอ่ะโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยกูหนีก่อนดีไหม เย็ดเข้10 ตัวเลยอ่ะ ไม่ทันแน่เลย หนีก่อนไหมอ่ะ คือเรา mission เรา success แล้วอ่ะ โอ้โหชิบหายแล้วมึงมายิงมายิง
Took you so long. Shit, man down.
มาหนีก่อนหนีนี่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 เพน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  เพนก่อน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  เพนก่อนเพนก่อน
Man down, yo, man down.
Man down หาอะไรล่ะกู down อีกฮะ โอ้โห อ้าวชิบหายแล้วปืนหมดกระสุนอีกตายหมดทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้โห หนีไหมหนีก่อนหนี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 ไปไกลๆเลย หนีไปมันไกลก่อน โอ้โห แม่งไม่เห็นเราแล้วเนี่ยหนีไปก่อน โอ้ แม่งเอ้ย สุดๆจริงๆสุดๆจริงๆ เออ โอ้ จะไปไหนมาไหนลำบากนะเนี่ยโบลิเวีย ไปไหนมาไหนลำบากนะเนี่ยโบลิเวีย เครียดเลย มันหาตัวกูเจอไหมเนี่ย
Hemos localizado la última posición conocida del enemigo.
เสร็จ
Because of your victories, my men are starting to have hope again.
Good morale makes a stronger soldier.
Yes. Hope makes men fight. But our fight will need more than sentiment if we are to succeed.
คาทาริ
Don't worry, Pac. This party's just getting started.
โอเค
Nomad out.
ขอบคุณมากนะครับทุกคน หมดแล้ว คือเพนเป็นป่าราบ คือ side mission กระจอกมาก แต่โอ้โห แม่ง พอเจอคนมานี่มาเป็นกองทัพเลย โอเค แค่นี้แหละ